จังหวะนั่งรอเราก็ พอเสร็จภารกิจ แล้วก็เดินทางกันต่อไป ยาวๆเลยครับนี่ก็ทีเดียวเลยครับถึงจุดหมายเลย โอเค let's go และตอนขากลับเราก็ จะมา ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นบางปะกงสอง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบางปะกงหนึ่ง แล้วก็น่าจะมาถึงตรงนี้ก็ประมาณช่วงบ่ายๆ โอเค แล้วเราก็ ฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็มาขึ้นด่านตรง บางปะกง นี้พอขึ้นไปเข้าทางหลัก มอเตอร์เวย์ ก็จะเป็นช่วงคอสะพานอันนี้เราก็ชิดซ้ายไว้เลย เพื่อที่จะเลี้ยวเข้า จุดพักรถบางปะกงหนึ่ง ตรงนี้ ถ้าเราไม่ได้เข้าทางเสาเราก็เป็นทางตรงก็พยายามเบี่ยงซ้ายไว้นะครับ เพื่อที่จะเลี้ยวเข้าได้ง่าย พอขึ้นสะพานตรงนี้ ก็จะเป็นทางเลี้ยวเข้าเลย ซึ่งถ้าเราไม่ไม่ได้ชิดซ้ายไว้เนี่ยก็ อาจจะ มีความเสี่ยงนิดนึง มันไม่ค่อยปลอดภัยถ้าเกิดว่าเนี่ยตรงนี้ไม่ได้เป็นเส้นทึบแล้ว เนี่ยก็จะมีโอกาส โดน ใบสั่งกัน เยอะพอสมควรสำหรับคนที่เหยียบเส้นทึบ โอเคครับก็เข้าซ้าย ซ้ายแล้วก็ต้องพยายาม ชิดอยู่เลนขวาไว้ครับ เพราะว่า ช่วงบ่ายๆเนี่ย ปกติแล้วรถก็จะเยอะ นะครับมันจะมีรถรอเข้าจอดแล้วก็ รถถอยออกอะไรเงี้ยถ้าเราอยู่เลนซ้ายก็จะมีปัญหานะการจราจรติดขัด เราก็พยายามอยู่เลนขวา กลางๆไว้ครับ เพราะว่าขวาสุดก็จะติด รถเลี้ยวเข้าออกเพื่อจอดรถทางด้านขวาเหมือนกันเพราะตรงนี้จอดรถได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ก็มีห้องน้ำทั้งสองฝั่งเพื่อความอำนวยความสะดวก นะฮะ จะสังเกตว่ารถจะเยอะหนาแน่นมาก นี่เป็นวันอาทิตย์แล้วล่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยก็จะเยอะเพราะว่าคนจะออกต่างจังหวัดเยอะกว่านี้ วันอาทิตย์เนี่ยฝั่งหนึ่งอาจจะเยอะ ครับก็ต้องใช้ ความระมัดระวัง งดใช้ความเร็วครับผมว่า จะมีรถเข้าออกเยอะแล้วก็คนเดินข้ามถนน นักท่องเที่ยว เพื่อจะได้ ไม่เป็นอันตราย แล้วก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึง พยายามอยู่เลนกลางๆไว้ครับ รถจะเคลื่อนตัวได้สะดวกเห็นไหมครับก็จะมี นักท่องเที่ยวเดินข้ามถนนกันเยอะ แล้วก็มีรถออกทั้งทางซ้ายทางขวา ครับ ปกติเราก็ จะแวะ เข้าร้าน เค เอฟ ซี ด้านหน้า แล้วก็เข้าห้องน้ำ เพราะว่าตรงนี้ไปอีกก็ หลายกิโลครับเป็นร้อยครับ กว่าจะถึงบ้าน ที่ก็เป็นชั่วโมง เราก็จะจัดการภารกิจให้เรียบร้อยแต่ว่าวันนี้ แวะละทานอาหารก็เลยเรียบร้อยมาหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้แวะ ตรงดิ่ง กลับบ้านเลยยาวไป โอเคครับผม อันนี้ก็บรรยากาศของ จุดพักรถบางปะกงหนึ่งและก็บางปะกงสองนะครับ ใครมีโอกาสได้ผ่านมาตรงนี้ก็ ดูไว้ เพื่อ เป็นเคสศึกษา นะบรรยากาศแล้วก็ร้านค้าต่างๆครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ